อาตมาไปประเทศอินเดีย เห็นความเสื่อมโทรมของพระพุทธศาสนาตั้งแต่คราวเป็นฆารวาสเป็นฮิปปี้อยู่นู่น รู้สึกสลดใจมากว่าขนาดบ้านเกิดเมืองนอนของพระพุทธเจ้าถึงขนาดนี้ต่อไปจะมีอะไรเหลือในประเทศไทย พอถึงวันคริสต์มาส ซึ่งเป็นวันสำคัญของพี่น้องชาวคริสต์ ถ้าเทียบกับพวกเราก็คือวันวิสาขะ วันคริสต์มาสเป็นวันเกิดขึ้นของพระเยซูในโลกที่เขาเคารพนับถือพระศาสดาพระเยซูคริสต์ พี่น้องชาวคริสต์ทั่วโลก จัดงานวันคริสต์มาสเนี่ยยิ่งใหญ่กันมโหฬารแต่ละบ้านแต่ละครอบครัวจะมีดาวมีอะไร ทำรูปดาวรูปโคมประดับประดาโคมไฟและลึกถึงดาว ดวงแรกที่เป็นดวงวิญญาณของพระเยซูมาเกิดลอยมาเกิดไปที่หมู่บ้านเบธเลเฮมอะไรต่างๆพวกนั้นเขาลำลึกนึกถึงเขาจัดงานกัน แต่พอถึงวันเกิดของพระพุทธเจ้าจริงๆเรากลับไม่ได้สนใจ อาตมามีความคิดว่า เราจะภาคเพียรพยายามปลุกเร้าชักชวนพี่น้องเราให้ระลึกถึงสิ่งเหล่านี้ จะเป็นได้หรือไม่เป็นก็ตามอาตมาได้กระทำอย่างนี้มาตั้งแต่ยังไม่บวช พี่ชายของอาตมาก็เคยรู้จักพอถึงวันวิสาขะอาตมางดกินข้าวตั้งแต่เป็นฆราวาส จำได้ปี 2516 ปีนั้นวันวิสาขะเราสมาทานอุโบสถศีล เป็น ฮิปปี้อยู่ผมยาวๆแล้วก็ไปอยู่ที่วัดบ้านวันนั้นไม่กินข้าวไม่กินอาหารเลย นั่งสมาธิอยู่แล้วก็ไม่ขอพูดคุยกับใคร อาตมาทำอย่างนั้นมาตั้งแต่เป็นฆราวาสแล้วก็ยังจำได้ว่าปี 2523 24 นี้ ก็เป็นวันวิสาขบูชาที่อาตมาถูกจับเข้าคุก อยู่ที่เมืองไฮ ตอนเหนือของประเทศซาอุดิอาระเบีย วันนั้นอยู่ในคุกมีคนร่วมคุกกันอยู่23ชาติเป็นวันที่เขากวาดล้างคนต่างชาติที่ขับรถผิดกฎหมายที่มีอะไรต่ออะไร ในจำนวนนั้นก็มีอาตมาอยู่ด้วย พอติดคุกแล้วลูกน้องเขาก็ไปเยี่ยมเขาขนอาหารไปให้กินมีแต่ของดีๆเพราะเราเคยแต่ช่วยเหลือผู้ใดตกทุกข์ได้ยากลำบาก พอเวลาเราติดคุก เขาก็พากันเป็นห่วงเป็นใย ได้ข่าวไปแคมป์ไหนก็บอกกันว่า พี่มหาติดคุก เขาเรียกมหา ตั้งแต่เป็นฆราวาสนี่เขาเรียกมหาเพราะเราชวนเราพูดเราคุยแต่เรื่องศีลเรื่องธรรม ข่าวว่าพี่มหาติดคุกนี่ไปแคมป์ไหนเขาก็เตรียมหาอาหาร มาขอฝากมาขอเฝ้าเลี้ยงคนในคุก ทั้งหมดเต็มคุกนั้นได้อิ่ม แต่ตนเองไม่ได้กิน เพราะวันนั้นเป็นวันวิสาขะ ตรงกับวันเกิดของอาตมาด้วย ได้ทำมาอย่างนั้นตั้งนานเราไม่กินแล้วเราก็นอนเขียนหนังสือวิสาขะลำพึงในโลกสี่เหลี่ยม แล้วก็มีหนังสือวารสารของผชป.ศูนย์เผยแพร่ชีวิตประเสริฐเขาออกมาพิมพ์ในเมืองไทย อันนี้เล่าให้ฟังได้ทำอย่างนี้มาตลอด จนมาถึง เมื่อบวชแล้วก็ยังยึดอันนี้มา